วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไง เห็นไหมไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุงแกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่ แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุด แกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อน เริ่ม
แกว่งแขน หนึ่งในวิธีลดพุง แต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้ว กินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
อ่านี่จะเป็นงูหลามนะครับ สวัสดีครับพบกับพี่เก่งในรายการบ้านงูยิ้มทาง พี เค ปราการเคเบิลทีวีแห่งนี้นะครับวันนี้นะครับตรงกับเทศกาลสงกรานต์พอดีครับพี่เก่งมาที่นี่เลยอยุธยา ปางช้างอยุธยาครับแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กับช้างนะครับเราไปดูการแสดงของช้างกันก่อนครับผม ตอนนี้นะครับพี่เก่งอยู่กับคุณบอสคุณบอสครับสวัสดีครับผม
ครับผม
คุณบอสครับเนี่ยพาผมมานั่งอยู่กลางลานรอบรอบช้างเนี่ย ตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยเป็นเป็นที่ไหนครับผม
ที่นี่คือวังช้างอยุธยาแลพะเนียดนะครับผม
อ๋อ
อ่าตรงเนี้ยที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นลานแสดงช้างน้อยเมื่อกี้เราเพิ่งแสดงเสร็จกันไปเอง
ครับ ที่อยุธยาเลยใกล้ๆเมืองเก่า
ที่อยุธยาเลยครับผม ใกล้ๆเลยครับผม
คือคือแล้วบริเวณ
เป็นที่เดียวในอยุธยาเลยครับที่อยู่ในรอบด้านของเราเนี่ยเป็นโบราณสถาน
ใช่ก็คือคือมานั่งช้าง คือเป็นช้างเป็นสัตว์ใหญ่
ใช่ครับผม
เอกลักษณ์ของชาติ
ใช่
แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีสองสายพันธุ์ในโลกใช่ไหมฮะ
ครับผมมีช้างเอเชียกับช้างแอฟริกา
คือ แอฟริกากับช้างเอเชียแล้วได้ข่าวว่าที่นี่เป็นมีเป็นแหล่งที่มีช้างเยอะที่สุดในประเทศไทยด้วยเหรอครับ
ถูกต้องครับเรามีช้างเนี่ยของวังช้างเราเนี่ยมีสองร้อยกว่าเชือก
สองร้อยกว่าเชือกเลย
ใช่และที่สำคัญคือคลอดเยอะที่สุดด้วย
คลอดเยอะที่สุด
ใช่ครับผม
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยบอกต้องบอกว่าในโลกดีกว่า
ไทยเลย ในโลกเลยก็ได้เพราะว่าคิดว่าประเทศอื่นคงไม่มีใครเลี้ยงช้างมากเท่าประเทศไทย
ไม่มีใครเลี้ยงช้างขนาดนี้
นะครับผมคุณบอสครับ
ครับ
คนที่มาอยุธยาทุกคนเนี่ยควรจะมานั่งช้างที่นี่ใช่ไหมครับ
ควรครับผมควร
เพราะว่ามาดู
คือพูดง่ายๆเนี่ย
บรรยากาศเมืองเก่า
บรรยากาศคือมาดูว่าเมื่อก่อนเนี้ยเวลา
ครับผม
เราไม่มีโอกาสใช่ไหมเวลาขี่ช้างเนี่ยต้องเป็น ราชวงศ์ขี่
โอ้
นี่เราไปถึงเมืองเก่าแล้วเนี่ย
ครับผม ครับผม
ความรู้สึกในการขี่ช้างเนี่ยในชมเมืองเก่า
อ่าฮะ ครับ
ชมโบราณสถานเก่าๆเนี่ยมันรู้สึกยังไงแล้วบางคนนะไม่เคยขี่ช้างเลย
โอ้
ลงมานี่มึนยาดมก่อนเลย
หมื่นอ๋อเขาเรียกว่า
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
โยกโยก
เก่ง
<laughs> เก่งเก่งด้วย
คือคือมันเก่งปุ๊บเนี่ยการโยกมันจะแบบไม่พลิ้วไหวเสียศูนย์
เกิดการ เสีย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 จังหวะเสียจังหวะเออมันต้องแบบเออแบบ
ใช่ แล้วปล่อยตามไปเรื่อยๆช้างไปยังไงก็ไปอย่างนั้น
อารมณ์มา อ๋อครับผม ไอ้ที่ที่เนี่ยเขาเรียกอะไรพะเนียดแลพะเนียดวังช้าง
วังช้างวังช้างวังช้างอยุธยาแหละพะเนียดเรามีสองจุดไง
วังช้างอ่าวังช้างอยุธยานะครับผม
ใช่
คือเมื่อกี้ก่อนก่อนที่จะมาสัมภาษณ์คุณบอสเนี่ย แอบมาดูแล้วช้างมีความสามารถมากมายเลย
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้อยากจะให้บอกว่ามันมีความสามารถอะไรบ้าง
ที่เด่นๆของที่นี่เลยนะ
ที่ที่เด่นๆเลย
คือช่วงนี้ช่วงเทศกาล Songkran พอดี
ครับผม
เราเป็นที่แรกๆเลยนะที่เอาช้างเนี่ยไปเล่นกับคน
ครับ เล่นกับคน
พ่นช้างเลยพ่นพ่นพ่นน้ำอ่ะเอาจากงวงเลยใช่
พ่นน้ำพ่นน้ำ ก็คือเรียกว่ามามาเล่นน้ำ Songkran กับช้างเลย
ใช่เลยเล่นอย่างนั้นเลย
มา คือพี่แล้ว มันจะกลิ่นมันจะเหมือนขี้มูกเราไหมอะพี่
ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีกลิ่น
คือตอนนั้นอะเขาไม่สนใจแล้วล่ะ
ล้างท่อมาก่อนล้างท่อมาก่อน
คือมันดูดมาหลายรอบหลายรอบมันก็หายหมดแล้วกลิ่นเกิน
<laughs> เออดู อ๋อก็คือก่อนก่อนก่อนที่เราจะมาดูดบ้นเราก็ดูดล้างท่อล้างท่อก่อนนะครับผม
แต่ที่สำคัญคืออะไรว่ามันน่าแปลกคือช้างเนี่ยเป็น
ครับผม
สัตว์ที่กินพืชร้อยเปอร์เซ็นต์แม้แต่มดสักตัวเนี่ยเขายังไม่กินเลยนะเวลาสังเกตไหมเวลาเขาหยิบอาหารมาเนี่ยเขาจะสะบัดสะบัดสะบัดหลายคนที่ว่าสะบัดทำไมเอาดินออกเหรอ
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อเอาดินเอามาลงแมลง
ดินไม่ได้ทำอะไรเอาพวกแมลงเล็กๆน้อยๆออกเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ไม่มีความสกปรกเลยในตัวเขา
ครับผม คุณบอสครับแล้วมันจริงไหมว่าที่ช้างเนี่ยมันกลัวหนูอะ
มาไม่จริงหรอครับ
ไม่จริงใช่ไหม
คือมันเป็นอะไรที่เหมือนคนเราตกใจอะเวลามีอะไร
อ่าอ่าอ่า
ช้างตัวใหญ่ขนาดนี้ฮะมีอะไรเล็กๆอะ
อ่า มันก็ตกใจเหมือนกัน
วิ่งผ่านมันก็เฮ้ยตัวอะไรอะ
อ๋อแต่มันไม่ได้กลัวหนูเหมือนกับเหมือนกับในการ์ตูนในอะไรที่กลัวหนูแบบกดกระโดดกอดคล้องควานช้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวมา ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไปไม่ได้
แล้วแล้วจริงไหมที่ว่าใต้ช้างใต้เท้าช้างอะมันจะเป็นโค้งมาเหยียบไข่ไม่แตกเนี่ยจริงไหมฮะ
เหยียบไข่แตกครับ
ไข่แตก
แตกแตกยังไงก็แตกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าที่เขามีสุภาษิตว่า
เท้าเท้าช้างเป็นยังไงครับ
ช้างเหยียบไข่ไม่แตกเพราะว่ามันเวลาเดินของเขาเนี่ยสังเกตไม่เคยมีเสียงเลย
อ่า อ๋อใช่เขาบอกว่าเวลาเข้าป่าเนี่ย
เขานิ่งมาก
บางทีช้างมาอยู่ข้างๆเรายังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่อ่าใช่
อ๋อ
นั่นคือเป็นคำสุภาษิตที่ว่าเขาเดินนิ่ม
ครับ
นิ่มขนาดคือคนเนี่ยเดินเนี่ยยังมีกระแทกเท้ายังมีแบบลากเท้าช้างนี่ไม่มีเลย
อืม ครับผม แล้วถ้าท่านผู้ชมรายการบ้านงูยิ้มเนี่ยอยากจะมาเที่ยวที่ปางช้างอยุธยาเนี่ย
ครับผม
มาได้ยังไงครับที่ไหนติดต่อยังไงครับผมมีเว็บไซต์มี
คือ
Facebook อะไรบ้างไหมครับ
อ่าคือ Facebook ของเราเนี่ยก็คือวังช้างอยุธยาแลพเนียด Elephant อยุธยา
ครับผม
Elephant Palace and Royal Crown
ครับ
เป็นแฟนเพจของเราติดตามเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับ
อืม
ช้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทศกาล Songkran ปีใหม่หรือช้างที่แบบตลกๆหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของควานช้างที่เกิดขึ้นที่นี่ส่วนเว็บไซต์เราเนี่ยเรามีสองเว็บไซต์เป็นภาษาไทยคือช้างดี
ครับผม อือฮึ
ดอท คอม
อ่าฮะอ่าฮะ
กับ elephant stay ดอท คอม
ครับแล้วแล้วผมเคยเคยดูข่าวเคยดูรายการทีวีมาว่าที่เขาบอกว่าที่นี้ใช่ที่มีควานช้างต่างชาติไหมใช่ไหม
มีครับผมเรามีควานช้างต่างชาติเยอะพอสมควรคือเรามีลูกศิษย์แทบจะทั่วประเทศทั่วโลกเลย
เยอะ คือ คือชนคนต่างชาติเนี่ยเขาเขาจะมาดูช้างเนี่ยแน่นอนเขาต้องเล็งเห็นประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ต้องมาแน่นอนเพราะว่าช้างเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะครับอันนี้คือเขามาเรียนหรือว่ามาประกอบอาชีพเลยครับเนี่ย
ต้องครับ เขาทั้งสองอย่างเลยครับ
ครับ
คือและที่สำคัญเขาไม่ได้มาเรียนฟรีนะครับ
อ่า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 
เขาต้องจ่ายเงินให้เราเพื่อที่จะมาเรียน
อ๋อครับผมเราไม่เขาไม่ได้มาเป็นลูกจ้างเรา
ใช่ ไม่ได้มาเป็นลูกจ้างเราแต่เขายอมเขาจ่ายให้เราเพื่อที่ว่าเขาอยากจะมา
อ่าก็คือ เพราะว่าเขาอยาก ศึกษา
ศึกษาและมาเลี้ยงมาเป็นควานช้างอ่ะพูดง่ายๆเขาอยาก
อ่าฮะ อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนฝรั่งที่อยากชกมวยไทย
ใช่มันคือแบบเข้าใจไหมว่าต่างชาติจะมองว่าควานช้างแบบ Amazing มากๆที่แบบเฮ้ยยู
โอ้ สัตว์ใหญ่
ยูบังคับสัตว์ใหญ่ได้ยังไงอ่ะ
โอ้แน่นอน
สัตว์ใหญ่ตัวขนาดนี้คุณ
ก็เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วช้าง
ใช่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับผม คุณบอสครับเห็นบอกว่าถ้ามาที่นี่ในเทศกาล Songkran เนี่ย มาไม่ถ้ามาให้ถึงต้องยังไงครับเนี่ย
ต้องไปเล่นน้ำกับช้าง
เล่นน้ำกับช้าง
ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวพักสักครู่นะครับขอให้พี่เก่งไปแต่งตัวเพื่อเตรียมเล่นน้ำกับช้างก่อนนะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอสมากๆเลยครับ
บริษัทวานิชอนันต์อินเตอร์เทรดจำกัด ได้รับสิทธิ์เป็นผู้แทนของบริษัทเดนโซประเทศไทยจำกัด ในการให้บริการตรวจเช็คและซ่อมแซมแอร์รถยนต์ ภายใต้แบรนด์เดนโซด้วยความเป็นมาตรฐานโดยทีมงานช่างมืออาชีพ ที่ผ่านการฝึกอบรมจากบริษัทเดนโซประเทศไทยจำกัด พร้อมทั้งการันตีอะไหล่แท้ของแอร์เดนโซ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในราคามาตรฐานที่คุณพอใจ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เรามีห้องรับรองลูกค้าติดแอร์เย็นฉ่ำ พร้อมเครื่องดื่มเย็นๆไว้คอยให้บริการระหว่างรอ สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เก้า แปด แปด เก้า ศูนย์ ถึง สอง บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ ซอยทางเข้าเทศบาลตำบลบางเมือง ติดกับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก บริหารงานโดย คุณสุรชัย วานิชยชาติ กรรมการผู้จัดการ บริษัทวานิชอนันต์อินเตอร์เทรดจำกัด บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด รับสมัครผู้ช่วยช่างแอร์ เพศชายไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
ครับแล้ววันนี้นะครับเป็นวันครอบครัวนะครับ พี่เก่งพาครอบครัวพี่เก่งนะครับ ครอบครัวบ้านงูยิ้มนะครับ มาเล่นน้ำกับช้างด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยไปเบิ้ลชื่ออะไรครับเรา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเรื่องฤทธิศิลปางการครับชื่อเล่นชื่อน้องไบเบิ้ลอายุเก้าปีอยู่อยู่โรงเรียนเพชรลำแก้วครับ
อาวุธวันนี้เอาอาวุธอะไรมา
นี่เลยครับ
เทนคนนี้ชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่อเซนค่ะ
อ่าเซนงูยิ้มเปล่าเซนลูกงูยิ้ม
อ่า
อ่าโอเคแนะนำตัวเลย
ชื่อเซนค่ะ
อ่าฮะ
คุณแม่หน่อยค่ะ
แม่หน่อยครับวันนี้ครอบครัวเรานะครับก็มาเที่ยว อยุธยามาสงกรานต์กับช้างนะครับผมมาทำยุทธยุทธหัตถีนะครับโดยที่ใช้ปืนฉีดน้ำนะครับวันนี้ไม่มีการนองเลือดนะครับแต่มีแต่ความสนุกสนานนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกับช้างกันเลยนะครับ ปีนี้นะครับครอบครัวบ้านงูยิ้มของเรานะนำทีมโดยแม่หน่อยนะครับน้องไบเบิ้ลอ่าแล้วก็น้องเซนนะครับมาเล่นน้ำที่จังหวัด
เซน อยุธยาครับ
มาเล่นน้ำกันอะไรกัน
ช้าง
อ่าครับผมและครอบครัวของคุณล่ะครับไปเล่นน้ำที่ไหนมากันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะครับเย้